มีการตรวจสอบว่า
ฉะนั้นพวกที่นั่งเนี่ยถวายสังฆทานแล้วเกือบทุกคนน่ะแล้วคนละหลายครั้ง ก็ต้องเกิดอีกหลายเที่ยว
การ
จนกว่าจะหมดความเป็นมหาเศรษฐีหรือไง ไหวไหมลูกเอ้ย ถ้ามันเกิดนับไม่ถ้วนเข้าท่านเลยลบบัญชีไปนิพพานเลยดีกว่าใช่ไหม แปลว่าการถวายให้ทานกับคนกับถวายสังฆทานมีผลต่างกัน อย่างเมื่อสมัยพระพุทธเจ้าขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกหวังจะโปรดพุทธมารดา
ก็พยายามรีบเพิ่ม
เขาเล่าย่อๆ ท่านอังกุละเทพบุตรท่านนั่งอยู่ข้างซ้ายอินทกะเทพบุตรนั่งข้างขวาอินทกะเทพบุตรนี่ไม่ใช่พระอินทร์นะ พระอินทร์เนี่ยเป็นเทวราชา แต่ว่าในเมื่อเทวดามาครบกันทั้งหมดทั่วดาวดึงส์อินทกะถอยหลังอยู่ท้ายสุด พระพุทธเจ้าปรารถนาอยากจะทราบว่าอยากให้มนุษย์บรรดาทั้งหลายที่คอยท่านอยู่ข้างล่าง ในเมื่อท่านแสดงยมกปฏิหารแล้วขึ้นดาวดึงส์ คนเขาบอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าไม่กลับเขาก็ไม่ยอมกลับบ้าน ก็เดือดร้อนพระเจ้าปเสนทิโกศล ต้องเลี้ยงคนเป็นโกฏ ก็เป็นว่าพระสารีบุตรก็ให้พระโมคคัลลาไปถามพระพุทธเจ้าว่าจะลงเมื่อไหร่ พระเจ้าบอกว่าตถาคตจะลงเมื่อวันออกพรรษาที่ประตูเมืองสังกัตนคร และเวลานั้นก็เป็นว่ามหาเศรษฐีในเมืองนั้นสองสามเมืองต้องช่วยกันเลี้ยงคน คนพวกนั้นก็มีความสุขไม่ต้องทำมาแต่ละหาไม่ต้องหากินนะกินเลยใช่ไหม แต่ว่ามันนอนลำบากเมืองแขกไม่เป็นไรขี้ที่ไหนก็ได้ หน้าสถานีรถไฟยังขี้เลย โอ้ ฉันจะไปขึ้นรถพอจะขึ้นเขาบอกขบวนรถจะจอดตรงโน้นพอจะไปหน่อยจะปุ้มบอกไปเดี๋ยวก่อนพ่อหนูไปก่อน ไปถึงเห็นน้ำโชกไปถามไปอะไรปุ้มล้างขี้แขก มันกลัวจะเหยียบขี้แขกก็ไปมันขี้แต่มันขี้ดัก ก็เป็นว่า <coughs> พระเจ้าต้องการให้มนุษย์อยู่ข้างล่าง รู้เรื่องด้วยก็บันดาลให้เสียงท่านกับเสียงเทวดาให้คนทุกคนได้ยิน ซ้าย เวลาซ้าย เวลานี้เทวดาทั้งหมดมาทั่วดาวดึงส์ เธอกลับมานั่งหลังสุดอยากจะทราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้ จึงเข้ามาเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านอังกุละก็ตอบว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ สมัยที่ข้าพระเจ้าเป็นมนุษย์เวลานั้นว่างพระพุทธศาสนาไม่มีพุทธศาสนา คนไร้ศีลไร้ธรรม แต่ว่ามนุษย์เวลานั้นมีอายุ 80,000 ปีเป็นเด็ก 20,000 ปี ถ้าเรียนหนังสือตั้ง 20,000 ปีเหงื่อแห้งมา
ไม่ได้แสดงตัว
เป็นหนุ่มเป็นสาว 20,000 ปีเนี่ยค่อยชั่วหน่อย เป็นคนวัยกลางคนได้ 20,000 ปีก็ยังดีนิดหนึ่ง เป็นคนแก่ 20,000 ปีนี่แย่หน่อย
ความรับ
ก็ช่างมันนะอาจารย์นี่
กฎหมาย
นิดเดียวนะ
กำลัง
เมื่อสมัยเข้าทั้งความเป็นคนแก่ 20,000 ปีนี้ท่านตั้งโรงทาน80โรง หนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งโรงหนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งโรง80โยชน์
ติดตาม
ให้ทานคนจนคนเดินทางคนเดินเท้าและ คนยากจนเข็ญใจ ทั้งกลางวันและกลางคืนให้ทั้งผ้าให้ทั้งอาหารของใช้ทุกอย่างตามที่การมีความจำเป็น ใช้เวลา 20,000 ปีแต่ว่าทานคราวนั้นให้แก่คนที่ไม่ค่อยจะมีศีลมีธรรม
ราชการครู
อานิสงส์ตายจากความเป็นคนเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด
400 กว่าคน
เห็นไหม
ในการนี้
ต่อมาพระพุทธเจ้าก็หันไปถามอินทกะเทพบุตรถามว่าอินทกะ เมื่อตถาคตมาใหม่ๆคนเธอก็นั่งตรงนี้
จังหวัดนคร
เวลานี้เทวดามาทั่วดาวดึงส์เธอก็นั่งที่เดิมแสดงว่าบุญใหญ่มาก
ผู้อำนวยการการ
อยากจะทราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้จึงเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากที่สุดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เธอก็ตอบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอเป็นลูกคนจนเป็นลูกชาวป่าพ่อตายต้องเลี้ยงแม่ ตัดฟืนหากินไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็พอดีวันหนึ่งมีพระในพุทธศาสนาเดินไปข้างบ้าน <coughs> นิมนต์พระเข้าไปฉันในบ้านอาศัยที่มีการทำบุญครั้งเดียวในชีวิต
คนสมัครสอบเป็น
เกิดมาเป็นเทวดาเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เห็นไหม
เรียน
ก็รวมความว่าวิธีป้องกันตัวของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท
นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะ
ขอแนะนำเรื่องวิธีป้องกันตัวนะวันนี้ยังไม่ต้องไปนิพพานนิพพานเป็นของเล็ก
ไว้นะครับ
นะ เราป้องกันของใหญ่ซะก่อน ใหญ่เพราะอะไรไหมมนุษย์โลกเราก็เจอคนมาก
การออกข้อสอบ
แล้วนั่งที่ไหนก็นั่งหลายคนคนก็มากเดินไปเดินมาก็สวนกันมากนิพพานเนี่ยเขาไม่สวนกันหรอกนะ นิพพานบ้านหลังหนึ่งมีคนคนเดียวบ้านหลังหนึ่งมีคนคนเดียวนะคุณสุวิทย์นะ
ว่ามีผู้ใด
ถ้าตั้งใจจะไปนิพพานจริงอดใจไว้นะนึกว่าวันทั้งวันเราไม่คุยกับใครก็ได้ไปได้
นั้นการสอบข้อสอบนั้นเราก็ถือว่า
ก็แปลว่ามนุษย์โลกมันใหญ่คำว่าใหญ่ก็หมายความมันใหญ่เพราะการงานใหญ่เพราะความทุกข์
มีการจับฉลาก
เราก็ต้องป้องกันกันตัวก่อนวิธีป้องกัน <coughs> ป้องกันไม่ให้ลงนรกคือหนึ่งอานาปานุสติ
ห้องใด มีการจับฉลากเช่นเดียวกันว่า
นึกถึงลมหายใจเข้าออกวันหนึ่งไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่สักเช้ามืด5 นาทีก่อนหลับ5 นาทีก็พอ
ทำให้ผู้ก็ใช่ก็ดี
แล้วก็ภาวนาใช้ภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่าก่อนจะภาวนานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนเป็นพุทธานุสติ
การตรวจข้อสอบ
อย่างนี้ทุกคนไม่ไปนรกแน่
จะนำข้อ
ถ้าจะถามว่าการใช้เวลาของวันหนึ่งก็24 ชั่วโมง
ตรวจสอบกับเครื่อง
ใช้เวลาสักวันหนึ่งสองเวลารวมกันแล้ว10 นาทีจะพอหรือ
คอมพิวเตอร์นั้นเมื่อตรวจสอบ
ก็ต้องตอบตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำภาษารีบุตร
รวบรวมคะแนนทั้งหมด
พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับภาษารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง เราขอกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานเห็นไหม10 นาทีมันยังมากกว่าตั้งเยอะแยะชั่วขณะจิตหนึ่งมันเดียวเดียวแป๊บแป๊บเดียว เพราะจิตสบายๆไม่นึกถึงบุญไม่นึกถึงบาปไม่นึกถึงเวรกรรมใครทั้งหมดจิตอารมณ์เป็นสุข ว่างจากอารมณ์ที่เป็นบาป เพียงแค่ขณะจิตเดียวท่านบอกจิตไม่จิตว่างจากกิเลส ทีนี้วิธีป้องกันความยากจน คนทุกคนก็เคยให้ทาน แต่ว่าอย่าทิ้งอารมณ์ของทานในทิ้งถ้าทิ้งมันพลาดเหมือนกันนะอย่าลืมนะ ถ้าทิ้งอารมณ์ของทานบางทีเราไปเกิดใหม่อารมณ์ของบาปเอาอานิสงส์ของบาปเศษบาปมันเข้าไปสิงใจก่อน เราจะต้องกลายเป็นคนจนก่อนเราอย่ายอม ต้องทำทานให้เป็นฌานคือจาคานุสติ นึกถึงกำลังทานที่เราเคยให้ถวายทานกับพระที่วัดไหนก็ตามเถอะ ก่อนจะหลับเอาวันที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะ เคยถวายทานกับ Watthasung วัดเทพศิรินทร์วัดไหนก็ตาม หรือให้ทานใครก็ตามนึกถึงว่าเราเคยถวายทานกับพระถวายทานกับพระเนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่เป็นสังฆทาน มีเพราะอย่างยิ่งที่นี่เป็นสังฆทานใส่บาตรก็เป็นสังฆทานทำบุญที่วัดก็เป็นสังฆทานในทานใหญ่มาก ก่อนจะหลับก็นึกถึงว่านี่เราเคยให้ทานที่นี่ไว้ หรือจะนึกถึงหลายๆแห่งก็ได้การนึกถึงทึกทานแบบนี้จัดเป็นจาคานุสติกรรมฐาน ให้มีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ก่อนหลับ นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนอานาปานสตินึกถึงลมหายใจเข้าออกเป็นการกันอารมณ์ของความชั่ว